สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ เจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยครูวิไลวรรณสว่างวงศ์นะคะ อันนี้จะเป็นสไลด์ที่สองนะคะ ที่เราเจอกันนะคะ คลิปวิดีโอที่สองนะคะ ต่อจากนะคะ เมื่อคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ นักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ ในเรื่องของ หินและก็ซากดึกดำบรรพ์นะคะ โดยในวันนี้นะคะ เรื่องที่คุณครูจะสอนนะคะ ก็คือเรื่องวัฏจักรของหินนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของหินและแร่นะคะ ทีนี้เรามาดูมาตรฐานแล้วก็ตัวชี้วัดกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีมาตรฐานแล้วก็ตัวชี้วัดนะคะ อยู่สองนะคะ อยู่มีตัวชี้วัดอยู่สองตัวนะคะ ได้แก่นะคะ มาตรฐานวสามจุดสองนะคะ ปหกทับหนึ่ง เปรียบเทียบนะคะ กระบวนการเกิดหินอัคนีนะคะ หินตะกอนและหินแปรนะคะ และอธิบายวัฏจักรหินจากแบบจำลองนะคะ และมาตรฐานวสามจุดสองนะคะ ปหกทับสอง บรรยายนะคะ และยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของหินและแร่ในชีวิตประจำวันนะคะ จากข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ ทีนี้นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วไอใน คลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วใช่นะคะ คุณครูได้สอนนะคะไปแล้วนะคะ ก็คือ ในเรื่องของหินนะคะ โดยนักธรณีวิทยานะคะ จำแนกหินออกตามลักษณะการเกิดนะคะ ได้สามประเภทนะคะ ก็คือหินอัคนีนะคะ หินตะกอนหรือหินชั้น แล้วก็หินแปรนะคะ ซึ่งนะคะ หินในธรรมชาติทั้งสามชนิดนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนกลับไปกลับมานะคะ ตลอดเวลานะคะ ซึ่งหินแต่ละประเภทเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปอย่างเช่นหินอัคนีนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปเป็นหินตะกอนหรือเปลี่ยนไปเป็นหินแปร แล้วก็หินแปรนะคะ ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นหินตะกอนหรือว่าเป็นหินอัคนีอย่างนะอย่างนี้นะคะ โดยจะมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงที่คงที่แล้วก็ต่อเนื่องนะคะ เป็นวัฏจักรนะคะ เราเรียกว่าวัฏจักรของหินนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของหินนะคะ ที่นำมาให้ดูเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ วัฏจักรหินนะคะ วัฏจักรหินก็คือนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ กลับไปกลับมานะคะ ซึ่งหินแต่ละประเภทเนี่ยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากประเภทหนึ่งไปเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ หรือเป็นประเภทเดิมก็ได้นะคะ โดยมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงที่คงที่แล้วก็ต่อเนื่องนะคะ เป็นวัฏจักรนะคะะทีนี้เราก็มาดูที่แผนภาพนะคะ นักเรียนอาจจะดูในหนังสือตามไปด้วยก็ได้นะคะ สไลด์ของคุณครูอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาต ย่อตัวเองให้เล็กลงนิดนึงนะคะ นักเรียนจะได้มันจะได้ไม่บังเนาะ แบบนึงนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูวัฏจักรนะคะ วัฏจักรของหินอันนี้นะคะ ในแผนภาพนะคะ แสดงการเกิดวัฏจักรหินนะคะ คุณครูจะขอเริ่มที่หินอัคนีก่อนนะคะ เรามาดูที่หินอัคนีนะคะ หินอัคนีนะคะ ก็จะเกิดจากอะไรคะนักเรียน หินอัคนีเนี่ยก็เกิดจากนะคะ การเย็นตัวของแมกมานะคะ แมกมาหรือหินหนืดนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ หินอัคนีนะคะ พอเมื่อผุพังนะคะ สึกกร่อนนะคะ เมื่อผุพังสึกกร่อนก็จะกลายเป็นตะกอนนะคะ ผุพังสึกกร่อนนะคะ ก็จะกลายเป็นตะกอน จากนั้นตะกอนอันนี้นะคะ ตะกอนอันนี้เมื่อเกิดเยอะๆนะคะ ทับถมกันนะคะ แล้วก็แข็งตัวนะคะ ก็จะกลายเป็นหินตะกอนนั่นเองนะคะ หินตะกอนอันนี้นะคะ เมื่อหินตะกอนนะคะ เมื่อหินตะกอนเนี่ยนะคะ ทับถมกันนะคะ อันนี้นะ เมื่อตะกอนนะคะ ทับถมกันก็จะกลายเป็นหินตะกอนหรือหินชั้นอันนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เมื่อหินตะกอนเนี่ยนะคะ เมื่อถูกความร้อนแล้วก็ความดันมากระทำนะคะ จะกลายเป็นหินแปรนะคะ ก็คือหินตะกอนอันนี้นะคะ เมื่อถูกความร้อนแล้วก็ความดันนะคะ ก็จะกลายไปเป็นหินแปรนะคะ จากนั้นนะคะ หินแปรนี้นะคะ เมื่อจมลงสู่ใต้ เปลือกโลกนะคะ หินแปรนี้เมื่อจมถูก เมื่อจมลงใต้เปลือกโลกนะคะ ก็จะถูกหลอมเหลวนะคะ แล้วก็เย็นตัว แล้วก็ตกผลึกนะคะ กลายเป็นหินอัคนีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งนะคะ วัฏจักรนะคะ ก็จะมีลูกศร นักเรียนจะสังเกตเห็นลูกศรสีแดงนะคะ แล้วก็ลูกศรสีเหลือง แล้วก็ลูกศรสีฟ้าเนาะะทีนี้เรามาดูลูกศรสีแดงก่อนนะคะ ลูกศรสีแดงนี่ก็คือความร้อนและก็ความดันนะคะะอย่างเช่น อันนี้ตะกอนอันนี้นะคะะเมื่อทับถมกันนะคะะได้รับความร้อนและความดันนะคะ หินตะกอนนี้ก็จะกลายเป็นหินแปรนะคะะความร้อนและความดันเหมือนกันนะคะ หินอัคนีนะคะ ก็จะมาเป็นหินแปรนะคะ ส่วนสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็คือการผุพังสึกกร่อนแล้วก็การทับถมนะคะะอย่างเช่นหินอัคนีนะคะ ผุพังสึกกร่อนแล้วก็ทับถมนะคะ เป็นตะกอนนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ หินแปรนะคะ ผุพังสึกกร่อนแล้วก็ทับถมนะคะ เป็นตะกอนเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นหินตะกอนนะคะ ส่วนหินตะกอนนะคะผุพังสึกกร่อนแล้วก็ทับถมนะคะกลายไปเป็นตะกอนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ กลับมาเป็นหินตะกอนเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็คือ แผนภาพแสดงนะคะวัฏจักรการเกิดหินก็คือมันจะวนเป็นวัฏจักรอยู่เช่นนี้นะคะ ทีนี้นะคะ พอเรารู้แล้วว่านะคะหินนะคะการเกิดหินแต่ละชนิดนะคะ เกิดจากไม่ว่าจะเป็นการ เย็นตัวนะคะการเย็นตัวการตกผลึกนะคะหรือการผุพังสึกกร่อนแล้วก็การทับถมกันนะคะหรือว่าการได้รับความร้อนแล้วก็ความดันนะคะ ก็เกิดเป็นหินชนิดต่างๆนะคะแล้วก็เป็นวัฏจักรหินแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูประโยชน์นะคะแล้วก็ ประโยชน์ของหินและแร่นะคะ หินและแร่นะคะ มีหลายชนิดนะคะซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะแล้วก็สมบัติแตกต่างกันนะคะเราก็เลยนำนะคะ หินแล้วก็แร่เนี่ยนะคะมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันในลักษณะต่างๆอย่างเช่นนะคะ ดูนะอันที่อันที่หนึ่งนะคะนำแร่ฟลูออไรด์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นแร่ประกอบของหินอัคนีนะคะมาเป็นส่วนผสมในยาสีฟันนะคะ ต่อไปนะคะนำแร่ควอตซ์นะคะจากหินทรายนะคะซึ่งมีความแข็งมากนะคะมาทำกระจกนะคะหรือว่ากระดาษทรายนั่นเองนะคะถัดลงมานะคะนำหินทรายนะคะมาทำเป็นหินลับมีดนะคะเพราะว่าประกอบด้วยแร่ควอตซ์นะคะที่มีความแข็งนะคะ ถัดมานะคะนำแร่ทองคำนะคะซึ่งประกอบของหินและ ซึ่งเป็นส่วนประกอบเนี่ยของหินตะกอนนะคะหินอัคนีแล้วก็หินแปรเนี่ยมาทำเป็นเครื่องประดับนะคะใช้ในกระบวนการผลิต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะคะอันนี้แร่ทองคำเนี่ยเป็นแร่ที่มีค่านะคะก็คือเอามาทำเป็นเครื่องประดับต่างๆนะคะ ถัดมานะ หินแกรนิตนะคะหินแกรนิตนะคะนำมาปูพื้นนะคะเพราะว่าประกอบด้วยแร่ที่มีความแข็งแล้วก็มีสีสันนะคะหลากหลายเลยนะคะ และอันนี้นะคะก็คือนำหินอ่อนนะคะที่แปรสภาพมาจากหินปูนนะคะซึ่งมีเนื้อหินแน่นนะคะมาใช้ในการสร้างอาคารแล้วก็ใช้ในการประติมากรรมต่างๆนะคะก็คือพวกรูปปั้นต่างๆนั่นเองนะคะ อนอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ของหินและแร่นะคะนักเรียนอาจจะเคยเห็นเนาะอันนี้อย่างเช่นครกหินนะคะครกหินทำมาจากหินแกรนิตนะคะ อันนี้นะ หินลับมีดนะคะอันนี้ทำมาจากหินทรายนะคะหินกรวดมนนะคะก็เอาไปใช้ในการประดับสวนต่างๆนะคะจัดสวนจัด ตกแต่งสวนให้สวยงามนะคะ หินทรายนะคะทำใช้ทำเครื่องปั้นดินเผานะคะเป็น ส่วนประกอบของเครื่องปั้นดินเผานะคะทำให้เกิดความสวยงามสร้างเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ สร้างมูลค่าให้กับ สิ่งของหรือว่านำมาทำเป็นของใช้อะไรต่างๆก็ได้ด้วยนะคะภาพแกะสลักนะคะจากหินปูนนะคะนี้หินชนวนนะคะใช้ปูทางเดินนะคะแล้วก็โต๊ะเก้าอี้นะคะทำจากหินอ่อนนะคะนักเรียนอาจจะเคยเห็นบ่อยๆเนาะอ่าอันนี้ก็คือประโยชน์ของหินและแร่นะคะ อ่าทีนี้ เราเข้าสู่แบบฝึกหัดกันเลยนะคะ อ่าแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะ อ่าทีนี้นะคะเราก็มาดูนะคะนำหมายเลขหน้าคำนะคะเติมลงในวงกลมนะคะในแผนภาพแสดง การเกิดวัฏจักรหินนะคะ ทีนี้เขาให้คำมานะคะหน้าหน้า หน้าข้อความหน้าคำนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะหลอมละลายนะคะข้อที่สองทับถมและแข็งตัวนะคะข้อที่สามเย็นตัวและตกผลึกนะคะข้อที่สี่ความร้อนและความดันนะคะข้อที่ห้าผุพังสึกกร่อนและทับถมนะคะโดยนะคะเขาก็จะมีหินมาให้นะคะอันแรกก็คือหินอัคนีใช่ไหมคะถัดมาก็จะเป็นตะกอนแล้วก็หินตะกอนลงมาเป็นหินแปรนะคะแล้วก็มีแมกมานะคะ โดยนะคะคุณครูจะพานักเรียนเริ่มนะคะ ลูกศรตามเข็มนาฬิกาก่อนนะคะตามเข็มนาฬิกาเนาะเริ่มจากหินอัคนี หินอัคนีเป็นยังไงคะนักเรียนกลายไปเป็นตะกอน ต้องเติมเลขอะไรเอ่ยหินอัคนี อ่าก็เป็นไงคะผุพังสึกกร่อนแล้วก็ทับถมใช่ไหมคะไปเป็นตะกอนเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องเติมเลขอะไรคะ เติมเลขห้าใช่ไหมคะจากนั้นตะกอนตะกอนเป็นยังไงคะนักเรียน อ่าตะกอน อ่าตะกอนก็ทับถมใช่ไหมคะทับถมแล้วก็แข็งตัวกลายไปเป็นหินตะกอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ลูกศรตามเข็มนาฬิกาตรงนี้ตรงนี้ก็คือต้องเติมเลขสองใช่ไหมคะทับถมแล้วก็ เย็นแข็งตัวนะคะแข็งตัวจากนั้นหินตะกอนเป็นยังไงคะกลายไปเป็นหินแปร หินตะกอนก็ได้รับความร้อนและก็ความดันใช่ไหมคะ ได้รับความร้อนแล้วก็ความดันกลายไปเป็นหินแปรจากนั้นหินแปร เป็นยังไงคะถึงกลายไปเป็นแมกมา อ่าก็คือมันหลอมละลายใช่ไหมคะเติมข้อเติมเลขหนึ่งนะคะจากนั้นแมกมา อ่าแมกมาเป็นยังไงคะไปเป็นหินอัคนี แมกมาก็เย็นตัวแล้วก็ตกผลึกใช่ไหมคะกลายไปเป็นหินอัคนีเหมือนเดิมนะคะอ่าทีนี้เรามาดู ลูกศรที่ไม่ตามเข็มนาฬิกาบ้างอันนี้อ่ามาดูอันนี้ก่อนหินอัคนีกลายไปเป็นหินแปรนะคะโดยอาศัย ความร้อนแล้วก็ความดันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เติมเลขสี่นะคะ หินอัคนีนะคะ ได้รับความร้อนแล้วก็ความดันนะคะ ก็จะกลายมาเป็นหินแปรนะคะ อ่า ทีนี้ เหลืออยู่สองที่นะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ อ่า หินตะกอนนะคะ กลับมาเป็นตะกอนก็คือมันเป็นยังไงคะนักเรียน ผุพังใช่ไหมคะ ผุพังสึกกร่อนทับถมใช่ไหมคะ กลายไปเป็นตะกอนเหมือนกัน หินแปรก็เช่นเดียวกันนะคะ หินแปรก็ผุพังสึกกร่อนทับถมนะคะ กลายเป็นตะกอนใช่ไหมคะ กลายเป็นตะกอนเนาะ แล้วก็จากนั้นพอตะกอนอันนี้นะคะ ก็ เป็นไงคะ ทับถมแล้วก็แข็งตัวกลายไปเป็นหินตะกอนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ จากลูกศรนี้ชี้ไปที่ตะกอน จากนั้นตะกอนก็ ทับถมแล้วก็แข็งตัวมาเป็นหินตะกอนเหมือนเดิมนะคะ กลายเป็นวัฏจักรแบบนี้นะคะ นักเรียนเติมลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ เราสามารถนำหินและแร่มาใช้ประโยชน์ได้หรือไม่อย่างไรเราคุณครูก็สอนไปแล้วใช่ไหมคะ ประโยชน์ของหินและแร่เนาะ ก็ยกตัวอย่างขึ้นมาเลยนะคะ ได้อย่างเช่น ใช้หินแกรนิตปูพื้นถนนนะคะ ใช้หินทรายทำหินลับมีด หรือใช้หินอ่อนทำโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมคะ ได้หมดเลย หรือว่าเราจะใช้แร่ฟลูออไรด์เป็นส่วนผสมของยาสีฟันอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะเขียนเพิ่มหรือจะดูตามของคุณครูก็ได้นะคะ ถัดมาข้อที่สอง การเกิดหินอัคนีแทรกซ้อนกับหินอัคนีพุแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร หินอัคนีแทรกซ้อนกับหินอัคนีพุ แนวการตอบนะคะ แตกต่างกันนะคะ เพราะหินอัคนีแทรกซ้อนเนี่ยจะเกิดจากแมกมาดันตัวขึ้นมาอยู่บริเวณใต้เปลือกโลกนะคะ ที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ แมกมาจะเย็นตัวลงอย่างช้าๆ แล้วก็จะกลายเป็นหินนะคะ ส่วนหินอัคนีพุนะคะ ก็จะเกิดจากการประทุของภูเขาไฟนะคะ ทำให้แมกมาเนี่ยพุ่งขึ้นมาอยู่บนผิวโลกเราเรียกว่าลาวานะคะ เมื่อลาวาเย็นตัวลงก็จะกลายเป็นหินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือแนวตอบของข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนบันทึกลงในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนย้อนดูวิดีโอได้นะคะ คุณครูขออนุญาตผ่านนะคะ สรุปนะคะ งานของเรานะคะก็จะมี หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ ขอจบนะคะ การสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกัน สัปดาห์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ